พี่ข้างใต้ก็มี
เสียงอุ้ย
อุ้ย เป็นเดินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
พอแม่นแอปเปิลครับผม
เอาเทิงก่อนบ่
แม่น
โอ้คุณดอกหนึ่ง ปาด
ป๊าด
ปาด
ป๊าด
มันมีจักจุ่ม
โอ้
โอ้
ป๊าด
ปาด โลโลคุณจุ่มหนึ่งเรื่อง บุ้ย บุ้ย
อุ้ยตายไง
อุ้ย อุ้ย โอ้ยอุ้ย
ดอกไง
ติดอ่ะ
ครับ
ติดนะครับ
สองบาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมาพอกันอีกแล้วครับผม
แมนครับผม มากับบรรยากาศ
โอ้ยพายุ
ฝนตก ปล่อยๆครับผม
แม่นพายุยังกับยุผ้าเลยเนาะ
แมนครับ
แม่นครับผม
อยู่พาพันครับผม
<laughs> สองบ่าวพาพี่น้องดันขึ้นเทิงครับผม
แมนครับผมคลิปประจำวันที่เท่าไรบ้างมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งวันที่ก็ได้ครับผมเดี๋ยว
23บ่ มึงกันนะ
แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์เบิ่ง
เพลงงานจะเริ่มหมดเริ่ม
24ครับผม
แม่นครับผมประจำวันที่24
ครับผม
กรกฎาคม 2568ครับผม
แมนครับผมปะ
เป็น โอ้อมน้ำเน่าเบิดครับผม
แมนครับไปลุ้นมันกับสองบาเบิ่งครับผมบ่รอช้าครับ
ได้ที่2ดอกครับนี่
เดี๋ยวฝนสิตกห้ำหัวครับผม
แมน
นี่จะตกห้ำแน่แหละครับผม
ไม่เห็นหัวหลานก็ไม่แห้งหรอก
อ่ะตัวนี้คลิปเป็น EP ที่2เด้อครับผม
แมนครับผม
ใช่ละนี่บ่
เห็นซ้ำนี่ผม
ข้างไก่บานกินเบิดครับ
โอ้ยพี่บ้าได้อยู่บ้าง โอ้ยแต่คนในขับอมน้ำแห้งสิเอาอยู่ครับแต่มันเอาไปบ่ได้ นี่ยังสิเอาได้อยู่ครับ ดอกเดียวบ่อยู่เท่าสองไหน
อันนี้
ต้องใส่ได้อยู่2จุ่ม เหลือเน่าจนเบิด3จุ่มถึงต้นนี้
ข้างหน้าได้ปะ
อุ้ยเรา
ได้ปะจับเบิ้ง
คุณนี่จุ่มนี่เด้ เบิ่งก่อน
ได้อยู่
โอ้ยได้อยู่ครับ แต่ดอกนั้นคือสิบ่ได้ ได้อยู่จุ่มนี่แม่น
เปื่อยเนาะ โอ้มีจุ่มอยู่
จุ่มเดียว
ข้างล่างก็มี
ข้างใต้ก็มี
ยาวๆกับสองบาเลยครับผม
โอ้ย งามแม่
พุ่นพุ่นว้าวจุ่ม
ไป
อันนี้พุ่นใส่มือ
อ๋อคุณบอก ขึ้นหนึ่งก็พอได้ สองจูมไม่ได้เปล่า
พี่จุ่ม
อุ้ย นี่ จุ่มใหญ่เลยครับ
เห็นดิ
ได้ปะ ได้อยู่ เนี่ยปุ่มเปล่าครับ
ยังเห็นอยู่ผีดอกนึง นี่เด้จุ่มนึง มันมีอยู่บ่ในใจไว้ไหม งามอยู่ครับ
ตีละ
มุมนี้ไม่ได้อยู่
ได้นี่ได้อยู่ข้างทางกับอยู่ข้างลุ่มเนี่ย ห้องใดนี่
พุ่นพุ่นพุ่น ไม่ดอกบ่พุ่น
ที่หาดอก เป็นจุ่มครับ
ได้บ่
มีสองดอก น้ำกันมากน้ำกันมาก
ได้อยู่บ่
ได้
ไม่ได้ดอก บานกินเบิด
เนาเบิดครับเนี่ย
ได้ปะ
มันสิออกหลายเลยแบบนั้นฝนตกไหมเนี่ย โอ้หมื่น
มันแห้ง
ได้บ่เอาบานนะ
ไม่ได้ว่า
บ่ได้ครับ
มันแตกเหรอฝนตกใส่เป็นกระพุเนาะ
นี่กับเน่าครับนี่
คุณได้บ่นี่เด้
เฮ้ยเอา ไม่โปรแกรมอยู่เห็นสีแดงนะครับนี่ นี่นะครับ แต่ละดอกครับมื้อนี้
แดงอลามแห้ง
เนียนเป็นในน้ำฝนเนาะ
ครับ ได้เลย
ที่นั่นแหละ
แห้งบ่ ส่วนข้างใต้
นู้นนะครับ
คือว่า
สองมาสอนดอกเห็ดมือนี้แห้งครับ
แม่น
ไหน
เออเป็นดิ
อ๋อ ก็ได้ดอกนี่
ห้องนี้ได้บ่หลาย
นี่แต่ว่าเห็นไม่ใช่ โอ้
โอ้
ได้ทั้งจุ่มทั้งบานครับ เพื่อนหอดเห็ดเพื่อนหอดมือ
ไม่ได้ก็
ไม่ได้ครับ โอ้ย โอ้ย
ดอกไงครับเนาะ
สอนเห็ดมือนี้แห้งครับ โอ้ย โอ้ยเป็นดอกเห็ดหรือดอกยังไงนี่เนี่ย
ดอกเห็ด
โอ้ยพอเอ้ย มาพี่
หาดอกแม่นบ่
นี่หาดอกพวกนี้ ทั้งใส่กับบ้านคุณ
ใต้ได้บ่
บ่ได้
โอ้ ค่อยๆยัง
ต้องมีของเนี่ยเป็นร้อยๆดอกครับผม เป็นเจ้าของบ้าน
อุ้ยขาใหญ่
อุ้ย
ครับ
โอ้ยปุ่นจุ่มหนึ่ง อ๋อ
หมดโป้ครับผม
นี่ จุ่มใหญ่แห้งครับ เอาพอถึงหน้าฝนเท่ามันสิใหญ่น้ำเบา
<laughs> มีแต่เสียอยู่ถอยหลังไปหนา
แม่นบ่ นะพี่โอ้ยมันเนี่ยตั้งโจโคจะเคพี่ลองนึงบ้าง
ได้จุ่มอยู่
มันจะเห็นยางแล้วบ้างบ้างเด้อ
โอเค
บอกแต่ของ เจอจูมครับ เดี๋ยว อันนี้คือของคน
พี่
ไหนเอา
<laughs> ไม่เห็นบ่
ผมก็เห็นดอกเดียว อุ้ย
ไปจุ่มเริ่มเทิมครับผม
เมียน กับเราเพิ่มไม่รู้ มวนไปดอกนี่เห็ด มันมือไหนบ่ได้เห็ดนางหน่อย เห็ดหน่อยวะ นี่นะครับ ผมหนึ่งกับที่ใดเนาะ
แม่นครับผม
เน่าถิ่มแบบหลายครับ
คือว่าก็ยังมีจุ่มแบบอลังการอยู่ครับผม
เนียนครับ พี่ โอ้ย ปาด มันมีจักจุ่ม โอ้ย
สามจุด
นี่ครับ ทางพี่ก็มีอีกสองจุ่มมั้ง
ไป
สองดอกบานนึงจุ่มนึง นี่ มีแต่หน่วยมันมีแต่ดอกกับง่าย
เต็มตาอีกแล้วครับผม
นี่เงาถิ่มเบิดเลยคุณ
แม่นครับ
เปื่อนแต่ขี้ดินครับ
มันเทิงก็มี ยุ่งครับผม
ออกไหมครับ ถือบ้านตอนนั้น
ใช่ป่ะ โอ้ซี่
ตั้งแต่ก็เรือไปเห็นแดงๆอยู่เลย
โอ้ย ตัดก็มาตัด
มือแข็งมานี่ แต่มือจะบาดจ้ะ ล่างหนาเดี๋ยวปะเนาะ
ไม่ได้ น้ำขี้งัว
นี่ครับ ไปเถอะ มึงเนี่ย
นี่โอ้
ฝั่งเจ้าพูดจะเค บ่ได้บ่นะครับ
บ่ได้ลองนี้ได้บ่บ้างนี่ ก็จัง หน้าร้อนล่ะ หน้าร้อน
โอ้ยบ่
งามอยู่ครับผม
ข้างหลังเบา
บ่ได้
โอ้ยอมน้ำครับ มาถึงดอกที่
โอ้นี่ได้จุ่มหลายอยู่เนาะ
โอ้ยจูมร้ายมือนี่
จุ่มข้างดีป่ะ เอาดีป่ะ
มาใส่กันนะ สีนี้เถอะเล่า ผมเห็นดอกอยู่ดิ จูเห็ดครับ โอ้ย เดี๋ยว
โอ้
อุ้ย จะเป็นหมื่นกัก
ได้หรอที่ไหนนี่ นี่บ่
ที่ครับอีกนะ
โอ้เต็มตาเลยครับผม
นี่ว่าคือแม่งเทิงสิบ่ได้ครับ
เดี๋ยวต้องเอาใส่ถุงแล้วครับ
เก็บดอกจุ่มใส่ถุงเนาะ
เนี่ยครับ เบิ่งมุมอีกครับผม
นี่บ่
ยังเห็นดอกบานนี่ได้ป่ะ
นี่ฟ้าวจุ่มนึง
ใส่
แค่เห็นดอกบานอยู่ดิ
แม่นนี่ดิ
ไป มาแล้ว ของมันดำ
นั่นดิ พี่ นี่จุดจุ่มบ่
ดู นี่ก็แม่น แต่ในแต่ใหม่ๆก็สิงามนั่นนี่แหละครับ
แม่นครับ
บกเปื่อยเนาะ
แดง แต่
นี่มันจะที่ไหน
คุณเด้
ไหน
แดงๆข้างหน้า
อ๋อ ออกมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ฝนตกนี่ละ
มีบ่
ขายาวๆครับ
ตอนเห็ดครับผม นี่กระตา นี่เปล่า
ไหน
ได้บ่
บ่ส่งแล้วบ่ได้ โอ้ได้อยู่ ว่าบาป
ได้บ่
โอเคเดี๋ยวจุ่มนึง มันไปเรื่อยๆอีหลี นั่นเดี๋ยวจุ่มนึง เห็นบ่ พอไปเรื่อยๆอีหลี นี่บ่ เดี๋ยวได้ขอนมา
ได้อยู่บ่นี่
ก็สิได้
คุณเด้ดอกของแม่นี่
ได้บ่
โอ้
บ่ได้ท้องเริ่มเรื่องแล้ว
เอาบ่
พูดจูหนึ่งเรื่อง บุ้ย อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับผม เปรียบเสียยังดีล่ะ
เป็นโฮม
แมน
เป็นโฮมกับใหญ่โพด
เป็นไงโผล่เป็นขากับขาหน่อยกลัว
เออเอาทางนี้ก่อน
จะไปทางไหนก่อน ว่าขนาดดอกยืนเน่าถิ่มก็มีเนาะ
แม่นครับผม
ไปยาวๆทั้งสองเบาเลยครับ ขาเห็ดบ่นี่ เน่า
นี่วะไม่ได้
ไม่ได้
มีสองจูบ
คุณเดี๋ยว
นี่
พี่ข้างใต้ก็มี
เดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย เอาเดินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
คอมเมนต์แอปเปิลครับผม
เอาเทิงก่อนบอก
แม่น
โอ้ยคุณดอกหนึ่ง
ว้า
นี่ ดอกนึงบ่
นั่นเรานั่น
ใส่
พี่จุ่มนึง
ใส่ล่ะเอา
โอ้ยฝนตก
มันฝนตัวนี้ออกดีขนาดครับ
แม่นครับ
เอาดอกนี้ก็ ห้องผมก็ต้องออกละ
ข้างใต้นี่ครับผม
โอ้ยเป็นไง เห็ดมากกับพายุอีหลีครับนี่
แม่นครับ นี่ป่ะ
นี่ บางผลงานไปเอาดอกคุณก่อนไป โอ้ย
คู่ครับผม
โหโถแห้งครับวันนี้ สีนี้ได้ปะ
บ่ได้
นี่ครับ 3-4 ดอกครับผม นี่คือดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ โอ้
ดอกไงครับผม แต่ละจูมครับผม พี่ เห็นแบบยัง บอกนึกว่าเห็ด
นวล
เดี๋ยวนะ อุ้ยอย่างไรเนี่ยนี่ เห็ดดอกหนึ่งเกิดทั้งดอกเห็ดครับ
เห็นรอบสองแล้วครับผม
นี่
นี่ใส่อยู่ไหมนี่
ไรนี่ว่าฝนตกใส่นี่มันเดินซื่อ นี่แต่ละจูมครับผม ไงแห้ง
ได้อีก พี่ได้ปะ
ตัวนั้นบ่ได้ทีนี้ นะโอเค บ่ได้
ได้ กินดิ
คุณประเมน โอ้ยคุณได้เหยียบนี่แต่หมู่ว่านนี่นี่
ไป พี่น้องยางวิ่นน้ำสองรอบ
พี่น้องงานคือว่า ตัวมือตัวค่ำครับผม
นี่นะครับ
ดอกเห็ดสองดอกนี้ครับ นี่
เป็นยังไงนะครับผม ป๊าด
โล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 หนึ่งสองสาม <laughs> เอาละบาลเฮ็ดไปทั่วละบาลนี้
ม่วนอีก หนาวหรือเปล่าหนาวดิ ป๊าด
จะอ่อนเหตุร้ายครับมันนี้มั้งเนี่ย
ได้ปะ บ่ได้
ไม่ครับ เอาแต่ดอกได้ด้วยครับนี่ เศร้าของหับเลย จุ่มไง ห้องนี้ออกทุกเขียวแต่ออกเขียวแล้วดอกสองดอกครับ สองดอกแกงอิ่มด้วยครับนี่
ป๊าดครับผม รอบบ่ายครับ อลังการความหมาน
แม่นครับผม
โอ้จะในห่อถุงครับผม
อันนี้รอบบ่ายสองบ่ายสามเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
โอ้ย ตัวนี้เป็นจุ่มครับผม
แม่นครับผม ตานี่ก็สองตานี่ก็สิบานครับจูมก็มีในนี่ครับผม
แมนครับผม
จูมบานร่วมกันครับ
ครับผม เอ้ามื้อนี้สองบ่าวก็สิกลับบ้านแล้วครับผม พายุเพิ่นกะบ่หยุดจักเทื่อครับผม
ตั้งแต่หมู่บ้านแหละครับผม
แม่นครับ
จนท่านนี้กับพ่ท่านเศร้าอยู่ครับ
ไปะ มื้อนี้สองบ่าวก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินป่ากับสองบ่าวมาชมคลิปกดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แม่นครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็มีอย่างไรครับผมนี่แหละครับเห็นงามๆแกงแซ่บๆแกงหวานๆนะครับเห็ดก่อแดงนี่ครับผม
แม่นครับผม ถ้าท่านใดสนใจเห็ดก่อแดงทั้งจุ่มทั้งบานก็มีอยู่เด้อครับผมโทร
แม่นครับ
0955126254 ครับผม
0955126254ครับผม
เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับผม
แม่นครับผม
ไปะ
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งบ่าวต้นขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับ
ไป กลับบ้านครับผม จืนพาไปอาบน้ำกินยาครับ
แม่น